ผู้สมัครนายกอบต.หรือสมาชิกสภาอบต.ก็ตามนะครับ ไปหาเสียงโดยหาเสียงว่าจะไม่เอาเงินเดือนเลยนะครับ โดยจะยกให้กับหมู่บ้านไปทำประโยชน์ต่างๆ สามารถหาเสียงแบบนี้ได้หรือไม่ คำตอบก็คือไม่ได้นะครับคุณผู้ชม ตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งท้องถิ่นพ.ศ. 2562 มาตรา 65 เขาได้บัญญัติเอาไว้ชัดเจนเลยนะครับ ก็คือห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่น ให้งดการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัคร หรือการชักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้ใด ตรงนี้เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ ในวงเล็บ 2 นะครับ ให้ เสนอให้ หรือสัญญาว่าจะให้เงินทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใดไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อม เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นการสัญญาว่าจะให้เป็นเงินเลยนะครับ ให้กับชุมชน สมาคม มูลนิธิ วัดหรือศาสนสถานอื่น สถานศึกษา สถานสงเคราะห์ หรือสถาบันอื่นใด ตรงนี้เข้ามาตรา 35 วงเล็บ 2 ชัดเจนเลยนะครับ ไม่สามารถไปหาเสียงแบบนี้ได้นะครับ ว่าจะไม่เอาเงินเดือน จะยกเงินเดือนให้กับชุมชนหมู่บ้าน ให้วัดให้โรงเรียนแบบนี้ไม่ได้นะครับ